เดี๋ยวไปส่องดูเจลีทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กอยู่แถวนี้ ทำอะไรเจลี
ซักผ้า
ซักผ้า อ๋อวันนี้ฟันไม่ค่อยปวด เมื่อคืนโดนฟันบ่ ฟันไม่ปวด
บ่ปวด
อ๋อฟันไม่ปวด หลังจากโดนฟันเนาะ เออนะทุกท่านโอ้ดีใจด้วยนะเจลีนะโดนฟันฟันไม่ปวดเลย
นี่แหละมัน
เออ
เจ็บเจ็บอะไรมันทรมาน
เนาะ
อืม
โอ้
คนเศร้า
ทีนี้โดนโดนได้เนาะโดนได้ไม่ไม่ปวด เออโอ้ดีนะ สามารถกลับมาโดนฟัน หายเลย
เพราะว่ามัน
เออ
อยู่อันหักอยู่ที่มันเลือดสองหักเลยมันหักเดียว
เออ อันนี้คือเครื่องซักผ้าออโต้มือ
นี่แหละมันก็สะอาด
เออ เอฟ ซี อย่าคิดว่าทำซักผ้าแบบนี้แล้วจะเป็น ลำบากนะแบบนี้แหละดีสุดแล้วเนาะ
ดี
มันจะบ่เปลืองค่าไฟ
มันบอกเปลืองค่าไฟค่าน้ำ
มันบ่เปลืองค่าไฟบ่เปลืองค่าน้ำพี่น้องถ้าเป็นเครื่องซักผ้านะมันกินน้ำเยอะเลย
น้ำเยอะแล้วมันน้ำมันสะอาด
เออและอีกอย่างก็ เอ่อมันจะกินไฟเยอะด้วย
อืม
เออซักแบบนี้แล้วเนาะดีแล้วเนาะ
นี่แหละสักมือเขานี่
เออถ้ามีผู้ซื้อเครื่องซักผ้าให้บ่เอาเนาะ
ว้าว
เออเอาอันนี้อันนี้ชัดเจนแล้วนะท่าน
นี่พอแล้ว
ถ้ามี เอฟ ซี อยากจะซื้อเครื่องซักผ้าให้คือไม่เอานะฮะ ซักแบบนี้ดีสุดแล้ว
ดีแล้วมันก็บุกเปลืองค่าไฟค่าน้ำ
เนาะ มันยังบ่เปลืองค่าไฟค่าน้ำแล้วว่านะ เคยถามเราอยู่ได้ถ้าสมมุติว่ามี เอฟ ซี อยากจะซื้อโน่นซื้อนี่ให้แกบอกไม่เอานะทุกท่าน
ได้เงินยังก็พอ พอดีใจแล้ว
บ้านบ้านเนี่ยอันนี้ต้องต้องบอกกันตรงๆผมคุยกับเจลีเนี่ยหลังไมค์แล้วทุกท่านว่า ทำบ้านเสร็จเจลีไม่ขออะไรมากมายขอแค่บ้าน
เขาเงิน
บอกบอกขออันเฟอร์นิเจอร์ยังบ่เอา
เอาเอาแต่เงินนี่
เอาแต่เฮือน คืออีหยังก็บ่เอา พัดลมเดี๋ยวเอาอยู่บ่
เอา
พัดลมเอาอยู่เนาะ สมมุติเนาะสมมุติซื่อๆนะ คันมีอัน
นี่ก็
มีพัดลมก็เอา
เอา
เออเอาอันนี้สิ่งที่เอาคือพัดลมตู้เย็นบ่
จ้าก็ไปยังตู้เย็นจะเสพสั่ง
เอาอันนี้ยืนยันแล้วทุกท่านถ้าเกิดมีบ้านพัดลมเอาตู้เย็นบ่เอา ทีวีก็บ่เอา
ว่าท่าน ดูทีวีเอาทีวี
ทีวีเอา
เอาเบิ่งหนังกลางคืน
เอาเบิ่งหนังกลางคืน สมมุติซื่อๆไหนบ่ได้ว่าว่าสิมีให้เจ้าได
สมมติสมมติ จ้าสมมติ
เอาเว้าซื่อๆได้นี่ได
สมมติ
เออบ่ได้บ่ได้ว่าสิซื้อให้เจ้าได
บ่แม่นเฮาว่าสมมติ
เออ <laughs> เว้าซื่อๆได้พี่น้องเอ้ย
ถ้ามีหั่นถ้ามีหั่นก็ เอา
ถ้าถ้าถ้ามีนี่คือในใจเนี่ยอยากได้พัดลม
เป็นลม
แล้วก็โทรทัศน์
โทรทัศน์หั่นก็
เออ
เหลือเฟือแล้วพอแล้วสม
พอ อืมโทรทัศน์เนี่ยอยู่แถวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้จานนะทุกท่านเพราะว่ามันมันใช้หนวดกุ้งธรรมดาก็ดูได้แถวบ้านผมมันมีเสา มันมีเสาอยู่ใกล้ๆบ้านนะ เออเสามันอยู่ตรงนี้นะทุกท่านเสา เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูเสา เสาอันสัญญาณทีวีมันอยู่ตรงนี้ สัญญาณทีวีสัญญาณโทรศัพท์มันอยู่ใกล้ๆนี้ เอ่ออยู่ตรงอบตที่เราไปเอาหินอยู่ตรงนั้นแหละ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวนี้ถ้าเกิดมีทีวีเนี่ยไม่ต้องมีจาน นะใช้งานได้เลย แต่ก็ว่า
ใส่กุ้งมันก็ มันมันก็เห็นแหละ
เออหนวดกุ้งก็เห็นแล้วอยู่บ้านเฮา เออบ่ต้องมีจานทุกวันนี้เขาใช้หนวดกุ้งกัน มันก็ดูได้หลายช่องอยู่เพราะว่า มันเป็นโทรทัศน์แบบรุ่นใหม่ดิจิตอล
โอ้ จานนี้ เรา
ถ้าถ้าติดจานเนี่ย
เห็นเห็นหมด หลอกประเทศหลอกประเทศลาวเห็นบ่
นะถ้าถ้าติดจานเนี่ยมันจะดูได้เยอะหลายช่องเป็นร้อย
โอ้
แต่ถ้าเป็นหนวดกุ้งเนี่ยน่าจะประมาณยี่สิบสามสิบช่องนี่แหละ
อย่าเพิ่งฟันเนาะจานมันเถอะ
เอออย่าพึ่งฝันเนาะตื่นก่อน
อืม
<laughs> เออซักผ้านะพี่น้องเอ้ย
พอได้ เสื้อ พอได้หัวนอนสุกหัวนอนก็พอเลยล่ะอย่าเพิ่งฟัน
อืม ขอแค่มีที่ซุกหัวนอน
อืมอย่าเพิ่งฟันอันจานหั่น
เออแค่ฝนบ่ตกใส่หัวยามนอนนี่ก็ถือว่าดีแล้ว
อืมนั่นแหละ
เออ เอาอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย จากใจเจรี ซักผ้าให้ผัวบอกหรือว่าซักผู้เดียว
ให้ค่อยนี่แหละซักซักมันเด้
โอ้
บ่ได้ซักให้ไผนี่
<laughs> อ่าคือคือของใครของมันเวลาซักผ้าก็เออเอาแบบนั้นไป เออ ตอนเที่ยงนี้เราก็จะกินข้าวอ่าสั่งข้าวกล่องมาคนละกล่องนะพี่น้องเอ้ย วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง อบตนะแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ ฝ่ายปกครองนะทุกท่าน มอบเงินให้สี่ร้อยบาทเราก็ซื้อเครื่องดื่มไปแล้วล่ะนะเมื่อเช้า ซื้อเครื่องดื่ม แจกจ่ายให้กับคนที่มาเมื่อเช้า แล้วก็เหลือเงินอยู่นิดหน่อยเราก็ซื้อข้าวกินก็หมดพอดีวันนี้ เออไม่รู้จะหมดพอดีหรือว่าขาด <laughs> เออเอาเอากินข้าวอิ่มมื้อนี้แหละก็โอเคละพี่น้องเอ้ย สั่งโทรสั่งแล้วพี่น้องเอ้ยโทรสั่งกับข้าวตามสั่งแล้ว ตอนแรกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีมอไซค์ไปซื้อ
โมใส่
เออ
บ้านวะ
เออถ้าถ้ามีซาเล้งเนี่ยพาขึ้นซาเล้งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวปรุงเอาเองอยู่ร้านพอเลยนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือไม้ก่อนคันซาเล้งมาเดี๋ยวสิพาขี่ซาเล้งไปรถกระบะนี่เลี้ยวก็ยากไปก็ยากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเลี้ยวไปก็ ยาก
ไปถึงมาก็สั่นเลยไปกินอด
อืม มันบ้องแล้วนะ
มันบงหา
อืม อ่ะนี่นะ
อ่าทุกมันเป็นฮะ
โอ้กุสมันอะไรไปอะทึกจะเลยอันนี้ ไอรักมันเกียบระ
เออลูกมัน
สั่งเขา เอาซักผ้าไป
โอ้
มันหรือว่ารอดฮะ
ไปอยากกินจักปืนมากมุนบ้าวเนาะ
พวกมันก็จะพวกมันน้องคือเนาะมันก็จะลุกมัน
อืม
ลุกมันเรื่องแต่ หนูจะไปเนี่ยก็เจอมันต้องก้อเลยในดอกที่ไหนเลย เราอาปอลงในกักเทียน
การคือหนังที่ของเราดีแต่ว่าเราก็อีกก็ เราจะเหลือมันดี เป็นความชอบที่ฉันได้ มีห่างไกลมือ
เป็นห้างอยู่ไปดี
อืม
เอาเพื่อบา
อาบือมาห่างไกลติ้งกูบุกมาห่างไกลบ้าน ไกลใต้น้ำกูตะไกลใต้น้ำ
โอ้
กูเจอเรือทกดีกว่ามือด้วย
แม่สมอเอ้ยใส่น้ำเอ้ย
โอ้ย อยู่กับใครเอ้ย
ยงกับแระ
<laughs>
ดูให้มันตะไกลใต้น้ำ มันจะไปตอน
เยอะแยะเลยรถซาเล้งไปโน่นน่ะ
อืม
อืม แล้วก็บุญบุญเป็ดจีรถกระบะนี่
โอ้เปลืองน้ำมันที่ลบว่า
อาจอดตากกระนุ่เหรอ
ตะโลกระนุ
โอ้ยจนตานู่นน่ะจะกูด
น้ำมันกับเปลือง
จะกูด
คนตากคนโยกกระนุ่
น่าอันนี้เตอร์น้ำมันเยอะ
กูดเกินกันบ่ติ bagian kita ทะลักจะเจอ
โยรถซาเล้งใครนู่นเอาพวกละพวกละยอดเลยตากอาแซงกับสรัลสรัลอาแซง
อืม ตั้งรถแบบนี้อีน่าอดกินแม็ก อดได้ไม่จีว่าอดละ
ที่อีเปอร์อินรถจะไป
ได้ว่าปืนรถพี่อาแบบนี้ปนัดตจีลุน ผมก็ทำไมอดขับรถจีเดียว รถปูดเนี่ย
ขับมาบื้อนี้รับในอย่างเดียววิทกูวิทกู
โลน
อายากผมเคยเอาขับไงจี้กูจี้รถเปิดดูกัน
ไป
เปิดดู กันตริง
เยอะกัน ไม่ได้รถ ตัวตัวคอมแบบนี้เลย ไปเอาดูยี่สิบเจ็ดกับบุญยังกว่านางเอ้ยไปกระบุญดงอ่อนกว่าบุญเปลือยอยู่ อืมสี่กี่รถกี่เรือเถอะ อาเมนโจกี่เอ ไปให้โค้งพี่ให้โค้งพี่เลยเขียวกี่เอที่นั่นมีกี่ตัวบ้าห้อง น่าจักรยานมันตั้งตั้งกะจี้กันตั้งตั้งยัง
อะไรใต้กันเหรอฮะ
เรกอยู่
เจดีซักผ้า เออเครื่องซักผ้าออโต้ รุ่นนี้อยากได้สะอาดแค่ไหนซัก
เอามือ
ขยี้เอา
มันสะอาด
คือบ่ซักในห้องน้ำ
ยันมันมันอึดอัด
มันอึดอัด
อืม
มันบ่โล่งเนาะ
มันบลุ่ง
มัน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 ไม่เห็นวิวว่าซื้อซะ
อะไรเวลาอาบน้ำ อืม
เออเอาเดี๋ยวเฮ็ดเฮือนแล้วก็จะไปซักอยู่ข้างๆนั่นเอาเนาะ
จ้า
เอออันนี้มาซักอยู่ในป่ายุ่งกัดดาก
กัดจะอดอะไรกัดได้
เออเอา สามารถจะเฮ็ดฉมวกก็ไว้แทงปลาอยู่ เอออย่าแทงเมียเด้แทงแต่ปลาเด้ <laughs> เออ เออแทงเมียตอนคืนก็พอ
แทงเมียบ่มีไปหาข้าวให้กินได้โนมา
เออ
แทงเขาแล้วเรื่องยังคนไปหาแนวให้กินเนาะ
นี่นะทุกท่าน เมื่อคืนนี่ก็ฉีดยาไปแควบ่เศร้าอันเศร้าปวดเลย เอาฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ